หลังจากที่มีฝนตกได้สักระยะหนึ่ง ช่วงนี้หลายพื้นที่ชาวนาก็จะเริ่มหว่านไถนะคะ นาของบางคนก็อาจจะเสร็จไปแล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่เสร็จ แต่ผืนนาแปลงนี้ที่เสร็จเร็วก็เพราะว่าใช้รถใช้รถปลูกข้าวนะคะ ซึ่งตุ้มก็ได้นำเสนอไปแล้วในวิดีโอช็อตนะคะ ก็ไปหาดูได้ ก็จะออกมาเป็นระเบียบสวยงามดีนะคะ ใช้รถปลูกข้าว ก็ดีมากๆเลย ทันสมัยแล้วก็ไม่เหนื่อย ท้องฟ้าสวยดีเหมือนกันวันนี้ ด้านนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านคนมีถนนมีรถวิ่ง เห็นทุ่งนาแล้วก็นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งของน้องหงา คนเก่าๆก็อาจจะเคยฟังบ้าง เติบข้าวทุ่งข้าวคำจนสู้จำเป็นนาจิน เหงื่อกูที่สู้กิน จึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวดีนะมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน